สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งนึ่งกอยนำกันพี่น้อง นึ่งกอยไปฝากย่า นึ่งกอย มาเบิ่งนึ่งกอยก้อยกุ้งเด้อจ้า เดี๋ยวสินึ่งกอยก่อน นึ่งกอยแบ่ง สิแบ่งอันใส่กล่องไว้ให้ไปให้ยายนำ ไอ้สีดาก็ยังอยู่ เดี๋ยวจังสิแบ่งไว้ให้เลา ลาวแฮงสั่งอยู่ว่าอย่ากินหมดเด้อ ลาวย้านกินหมดก่อน บ่หมดดอกพี่น้อง กอยมาแต่เมืองไทย มากินนึ่งกอยก้อยกุ้งพี่น้อง กุ้งลุยสวน กุ้งพล่าพี่น้อง พล่ากุ้ง พล่ากุ้งซะเนาะ สิว่าพล่ากุ้ง สิว่าอันกุ้งลุยสวนกะแม่นพี่น้อง เพราะว่าผักมันหลายหลาย
งามคักพี่น้อง
มาเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง เห็นนั่นครัวอันผักบุ้งเพิ่นเฮ็ดพล่ากุ้ง โลดน้ำลายไหลนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เลยอยากนำเพิ่น ที่แรกว่าสิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา ก็เลยมาเปลี่ยนใจ ก็เลยมาเฮ็ดอันพล่ากุ้งนำเพิ่น มาซิมนำกันพี่น้อง แซ่บคัก ผักหลายๆ ผักมาจากสวน
เนี่ยผักพี่น้องเอ้ย ผักอยู่สวนข่อย ข่อยสิได้ลุกไปเที่ยวนำ ไปกินทะเลพี่น้อง ผักแกล้มเด้อ ผักแกล้ม ผักแกล้ม อันนี้สิว่าอันพล่ากุ้ง พล่ากุ้งหรือสิว่ากุ้งลุยสวนล่ะพี่น้อง หมู่ก็สิว่า คือกินแต่ผักแท้ยาย ไสละโตกุ้งว่าซั่น เดี๋ยวสิพาลุยพี่น้อง อันตบท้ายพี่น้อง นึ่งกอย สิเอากอยไปฝากแม่ย่า นึ่งกอยตบท้าย อันแขกบ่ได้รับเชิญมันคือเข้ามา บ่ได้ปิดหน้าต่างพี่น้อง โอ้ย เบิ่งมันมา อัน บินวุ่นๆ อยู่พี่น้องเอ้ย กุ้งตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ โอ้ย ถาดข่อยน้อยโพดพี่น้องเอ้ย ตายบ่ผักข่อย กุ้งเต้นบ่แม่นเด้อพี่น้อง ผักเต้น อัน ไปเบิ่งคลิปยาย อันยายหนึ่งลาวว่าให้กินอันนี้ก่อน กินตำบักหุ่งหรือกินหยังก็ตาม ให้กินอันนี้ก่อนมันยังบ่ท้องเสียว่ะ มาพี่น้อง ลุยลุย ตัวใหญ่อยู่ครับ บ่เฮ็ดเผ็ดคักเด้อพี่น้อง จานเศษอยู่ไสนะบัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ กินพล่ากุ้ง เข้าไปเบิ่งคลิปอัน ครัวน้องผักบุ้งพี่น้อง ครัวผักบุ้งเพิ่นเฮ็ดพล่ากุ้ง เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วน้ำลายไหล ก็เลยไปซอกตู้เห็นกุ้ง ก็เลยเอามาจัดการซะมื้อนี้ เห็นครัวผักบุ้งเพิ่นเฮ็ด แต่เฮ็ดบ่เผ็ด เพราะว่าช่วงนี้กินเผ็ดหลาย ท้องบ่ดี โอ้ย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิไล่แมงวันตัวนี้หนีพี่น้อง ใส่ตะไคร้หลายๆ ผักบ่ได้ซื้อเลยจ้า ผักอยู่สวน ซื้อแต่กุ้งกับหมากมะระ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ตอบหมู่ช้าแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าหยัง อากาศมันดีออกไปสวน ไปสวน ไปสวนเมิดมื้อเมิดเว็นละบาดเนี่ย ค่ำมาผันเมื่อยนอนเนาะ โลดตอบหมู่ช้า อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ ผู้ใดก็ได้ ไปหาหมู่ช้าก็ได้ แต่ว่าผู้ใดมาก็ไปหมดทุกคนอยู่ดอก แต่ว่าก็ตอบช้าแน่จ้า เพราะว่าออกไปสวนมันบ่มีไวไฟ มันบ่มีเน็ตพี่น้อง ก็คันใดมื้อใดบ่เมื่อย มื้อใดบ่ได้ออกไปข้างนอก ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นก็ตอบหมู่อยู่ กับยามมื้อแลง ถ้ามื้อใดออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ กลับเข้ามามันก็ค่ำ มันก็เมื่อย ก็บ่ได้ตอบหมู่ แต่ว่าก็ตอบอยู่เด้อจ้า แต่ว่าก็อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดนานไปหาแหน่ก็ได้ ไปอยู่จ้า พี่น้อง มึงไงล่ะ สีบ่แดงนี่ก็เผ็ดเด้อจ้า ลูกโดดมีอยู่ มื้อนี้ไอ้สีดาเลิกงานมาก็สิให้เพิ่นเอานึ่งกอยแบ่งแล้วพี่น้อง เอานึ่งกอยไปส่งแม่เพิ่น กอยแห้งพี่น้อง กอยแห้งเอามาแต่เมืองไทย น้องสะใภ้เพิ่นซื้อกอยไว้ ซื้อแล้วเพิ่นตากแดดไว้ ตากแดดให้ละบาดนี้ เฮามาพี้มาแช่น้ำ แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง มาล้างออกอีกจักสองสามน้ำ มานึ่ง แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บคือกันกับกอยสด ซื้อหมากมะระมาก็ว่าสิมาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา บาดนี้มาเห็นครัวแม่ลุงเฮ็ดแล้วโอ้ยอยากกินนำเพิ่น เว้าผิดจ้า มาเห็นครัวผักบุ้ง อันเว้าแต่แม่ลุงติดปากเลยเนาะ มาเห็นครัวผักบุ้งเฮ็ด ก็เลยอยากนำเพิ่น โอ้ยพี่น้องอย่าสิว่าบ่เผ็ดเด้อ เผ็ดอยู่ หมากมะระข่อยคือสิกินหมดว่ะ ผักงามๆพี่น้อง ไปซื้อไก่เหนียวมาลาบ ผักพี่น้องผักงามๆ เดี๋ยวสิยำหอย ยำหอยนางรม ผักกำลังงามๆ เดี๋ยวสิยำมันหอยนางรมสู่กิน แต่ว่าข่อยลวกซะก่อนเด้อ ข่อยกินดิบก็กินอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้ายำมันได้กินหลายเนาะ ถ้าเอามาลวก มาลวกแล้วมายำ มันได้กินหลาย ถ้ากินดิบนี่ก็บ่เกิน 10 โตพี่น้อง จ่งไว้ให้สีดา บ่แม่นจ่งดอก กินบ่หมดดอกพี่น้อง แสบท้อง เดี๋ยวกินกอยต่อ เผ็ดอยู่ บักพริกมันหน่วยน้อยๆ มันเผ็ดเผ็ด เบิ่งแหน่ละกอยพี่น้อง ซื้อบักพร้าวอยู่ร้านเอเชีย แซ่บเหนียวดี อาสีดาลาวก็มักมักพี่น้อง ถ้าเหลือนี่เบิ่งเด้อ ลาวสิห่อมื้ออื่น ลาวบอกข้อยพร้อมว่า ใส่กล่องน้อยไว้ให้ลาว ลาวสิห่อไปกินที่ทำงาน กินที่ทำงานแล้วก็ให้หมู่ลาวลองนำพี่น้อง ช่วงนี้ฟักทองบ่ทันออก มันยังหน่วยน้อยอยู่ เอาพี่น้อง มันสิยาว สิกินต่ออยู่ดอก สิกินเผือกต่อ กินอันกอยต่อ แต่ว่าอันคลิปก็สิถ่ายฮอดแค่นี้เด้อจ้า พ้อกันอีกคลิปหน้า เดี๋ยวสิพากินหอยพี่น้อง คลิปหน้ามากินหอยนำกัน สวัสดีจ้า